ทำงานพี่ธงมันเวลาใช่ไหม
อืม อืม
สำคัญนะมืออาชีพอะ
เมื่อกี้นี้จริงๆพี่ก็ขับรถมาเวลาไม่มี
ไม่เออ
พี่ต่อมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์วินมาเลยนะ
คือทิ้งรถเลยใช่ป่ะ
ทิ้งทิ้ง
โอ้โหเนี่ยถึงว่าอยู่ในวงการมาสามสิบ
เอสสามร้อยทิ้งเลย
สามสิบสี่สิบปีนะอยู่ได้นะเพื่องานมันต้องมืออาชีพอะนะ
เพื่องานเพื่องานใช่ อืม
การทำงานมันเวลามันเข้ารายการทุ่มตรงนี่เขาก็เลทให้เป็นทุ่มห้านาทีก็ยังไม่เห็นเงามันนะ
ใช่
เอออ่ะ
จริงๆเสียอะไรเสียได้
เออ
เรื่องเรื่องนี้เครดิตเสียไม่ได้พี่พี่ยอมไม่ยอม
ไม่ได้นะ เหมือนกันเหมือนกันคือมันมีงานในวงการได้ไงวะกูงงมากทุกวันนี้เอออ่ะไม่เป็นไรเราก็อยู่สองคนได้พี่ธง
อืม ครับ
รายการเราก็รันกันได้เหมือนเดิมอ้าวช่วงนี้ระบายบอลไทยเดี๋ยวว่ากัน
เขาบอกว่าแขกรับเชิญเลยยังไม่มา
อ่ะยังไม่มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวต้อนรับแขกรับเชิญด้วยครับเฮ้
เออเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาไม่เป็นไรปล่อยมันปล่อยมันให้มันทำเขินไปให้มันทำเขินไปเดี๋ยวมัน
ย ไม่ต้องไม่ต้องออกครับ
เอ้ย
จะมีวิธีของมันอยู่ไอ้ตัวเนี้ย
ถามจริงนะก่อนไม่รอนะวะ
มันจะมีวิธีของมันอยู่
อืม
อ่ะรู้สึกเหมือนมีคนหายไม่หายครบแล้วสามคนหายที่ไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะ มาแล้วไปอยู่ไหนมา
อืม
เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เขามึงอะไปอยู่ไหนมา
เอาดีเลยเอาดีเลย
วันนี้ฝนตก แล้วรถมันติดใช่ไหมเจ
อืมไม่ไม่มันน่าจะมาจากเชียงใหม่ดูทรงแล้วเครื่องมันดีเลย
อ้าว ไม่ใช่ ในกรุงเทพนี่แหละฝนมันตก เรื่องจริงเรื่องจริง
ออกมาตอนห้าโมงสิบ
เออ อืม
อืม
อืมเนี่ยเพิ่งถึง
โอ้ปกติปกติใช้เดินทางกี่นาทีนาทีฮะ
สิบห้านาที
โอ้แสดงว่ารถติดจริง
ใช่
มันต้องรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าไง
เออ
พี่ออกตั้งแต่บ่ายสองนครปฐม
นี่ไงนี่ไงคนมืออาชีพ เนี่ยเขาเขาพูดมาเพราะเขาต้องการตรงนี้
กูรอตั้งนาน
<laughs> อ่านี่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 คุณก้านตองเขาแซวบอกพี่เจเครื่องดีเลยแน่ๆเลยใช่ไหมจากเชียงใหม่อ่ะ
อืม อืม
การตองฉันกลับมาแล้วค่ะ
เออ
เอ อไปวันเดียวกลับนะ
เออ
ครับอืม
ขอเสียงปรบมือให้กับเจมส์บอลอีกรอบนึงครับ ทำเพื่ออะไรวะมาก็สายเออ
เออ เป็นไงคุณไปเชียงใหม่มาสนุกไหมเพื่อน
ดีก็ไปวันเดียว
เหรอ
ใช่
ไปเช้าเย็นกลับเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
มันแค่หน้าปากซอย
เหรอ
อืม
ใช่
อ๋อ
สมัยก่อนไม่เคยว่างเลย
เออเออ
ตอนนี้ไปแป๊บเดียวก็ไป
เหรอ
ใช่
มีเวลาก็ต้องไปละ
แป๊บแป๊บหายแป๊บหายใช่ไปตลอด
อืมอืมไม่เป็นไร happy ดี
ดีดีดี
มีความสุขดี
ดีดีดี
อ่าอืมอืมอืม
อ้าวทำไมคิดคำถามไม่ออกแล้ว
ไม่ก็ถามเห็นเห็นเพื่อนมีความสุขก็มีความสุขด้วยก็ดีแล้ว
ถามมาเลยกูถามมาเลย มีความสุขมีความสุขดีดี
เอออ่ะพี่ธงมีอะไรจะสอนน้องไหม
ไม่มี
แนะนำไหม
อืมสอนจระเข้ว่ายน้ำไม่ได้
โอ้โห
เออเออชัดเจนชัดเจน
ดีดีเล่นจระเข้ไม่ใช่อื่น
อ้าว อ้าวนี่พี่ตราการบอกว่าหวานใจพี่มิ้นหล่อมากครับอุ๊ย บางคนบอกรูปน้องมิ้นล่าสุดน่ารักมากครับอื
อ ม
ม
สาบานก็ตายเปล่าเนาะ อ่าไหนใครใครพิมพ์มาสิอืมไหนไหนไหนโปรไฟล์ไหน
ว่า
พิมพ์มาเท่าไหร่วันนี้คอมเมนต์ด่าน้องนี่เพื่อนแท้ๆนี่
ใครด่า ด่าว่า
บอกมึงชอบผู้ชายแล้วมึงเข้าไปดูรูปน้องเขาทำไมบอกกูไม่ได้เข้าไปดูหรอกเขาก็เห็นกันทั้ง เฟซบุ๊ก กันแหละ
อืม
เออ
ใครพิมพ์มาเดี๋ยวตบปากอะไรเงี้ย วันที่เล่นกับลำพูนเห็นชัดว่าเล่นเต็มสนาม
ขยับตูดขึ้นมาหน่อยดิขยับเก้าอี้ขึ้นมาหน่อยดิไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยช่วงหลังเนี่ย
คือพอเล่นเต็มสนามปุ๊บเนี่ยมันก็เลยแทบจะไม่ได้เห็นความแตกต่างระหว่าง
เออ อ่า
ระหว่างเขากับคู่ต่อสู้
อ่าไม่ห้ามนะไม่ห้ามนะไม่ห้ามนะถ้าคิดว่าทำแล้วไม่เมื่อยไม่ไม่ปวดหลังก็ไม่
ไม่ใช่ อืม
เออเออ
ห้ามนะ
เนี่ย
เออบอบาช้าแล้วก็ออกตลกซะแล้วเอ อ
ยกโอ้โห
เออเหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมาเออให้เห็นหน้าเห็นตาหน่อย
เออเออเออ มันเป็นปัจจัยภายนอกที่มีผล
อืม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 
แน่นอนแน่นอนขนาดเราเราขับรถมาทำงานเนี่ยมัน มันยังมีตรงเวลาสายบ้างมันยังทำได้เลยดังนั้นมัน
อ่าอ่า อย่าใช้คำว่าเราใช้คำว่าบางคน
บางเออบางคน
เออ
คือมันมีผลจริงๆบางทีมันมัน มันแพลนไว้เวลากินข้าวเวลาพักผ่อนเวลาห้าชั่วโมง
มัน plan หรือเปล่าดีกว่าบางคนมันไม่ plan ไง
ไม่ใช่เอาเข้าเรื่องพอแล้ว
อ่าอ่า
พอแล้วอายสงสารน้องมัน
สงสารใคร
สงสารเจเราอำเจกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเดี๋ยวก่อนพูดเรื่องผมเหรอ
เห็นไหมเนี่ยสงสารคนอย่างมันเนี่ยเห็นไหม ดู
ไม่ก็คือมีมีมี
ลอยหน้าลอยตาไปเราตัดหวังเตะเลย
มีมีผลแน่นอนมีผลแน่นอน
เออแล้วไหนจะแบบเจอรถเสียต้องลงไปช่วยเขาเข็นรถอีกนะ
ครับ
เออ
ครับ
ก็ต้องต้องระวังด้วยบางทีในการทำงานบางทีเราไม่รู้ไงว่าใครยังไงเออ
อืมครับ
อันนี้
หัวเราะอะไร
พูดตัวเองก็ได้ พูดตัวเองเหรอ
<laughs> เป็นห่วงหลายคนน้ำท่วม
อ๋อโอเค
ครับลูกส้มอร่อย
เออ โอเคโอเค
ทานไปแล้วเจเจไม่มาไงเจมาช้าเจมาสายไงพี่ทำงานกันไปก่อนแล้วจริงๆทำงานกันเต็มที่เลย
เออ
เอางี้นะ
ค่าตัวก็ได้พอๆกัน
เอาทั้งเพื่อนๆนะ ซื้อช่วยผมหน่อยแล้วกัน
เออเออ
อืม
เออเอางี้เลยก็คือช่วยผมแล้วกันซื้อ
อืม
เออ
ตอนนี้ซื้อเลยผู้สินต้องเทร่างกาย
ดีดี
มามา
นะ
ดีดี
มาช้าขายชิปไว้ผมเลย
เออ
ขายอย่างเดียวเลย
ก่อน ปกติถ้ามาตรงเวลาแล้ว
ไม่มีไม่ไม่มีแตะ
ไม่ไม่มียืดตัวมาหรอกไม่มี
มาช้าขายอย่างเดียวเลยโอ้โหเรียก
เออเอาโอเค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 
เรียกคะแนนจากสปอนเซอร์อ่ะอืม
แฮชแท็กเจเชียงใหม่ ทำไมมาเยอะจังอ่ะ
เออจริงๆมันก็น่าจะ
มันน่าจะเปลี่ยนเป็นมิ้นท์กรุงเทพได้แล้วมั้ง
<laughs>
เออแต่เจเชียงใหม่ช่วงหลังเนี่ยเราเราไปน้อยใช่มิ้นกรุงเทพเยอะ
มันต้องเบาแล้วมันต้องเป็นมิ้นท์กรุงเทพแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนทุกคนเปลี่ยนเป็นมิ้นท์กทม
ใช่ เออมิ้นกทมได้อยู่เออ
เออเออเออ ตามนี้ตามนี้
มิ้นสปอร์ตใจดีกทม นี่แหละยืมคำพูดหน่อย
<laughs> แม่ง แม่งออกตัวเหมือนจะให้เขาเลี้ยงมันอะ